ชีวิตแม่เล้าอยู่บนคราบน้ำตาของหญิงสาวผู้บริสุทธิ์ ทีนี้ถึงคราวน้ำตาร่วงพอ เมื่อสามีสุดที่รักตีปีกจาก ถือคติเสียทองเท่าหัว ไม่ยอมเสียผัวให้ใคร ลงทุนจ้างมือปืนล่าชีวิต แต่ผิดคาด สาวใหญ่ไม่ระคายเคือง ตัวเองกลับซวยเข้ากรงเสียเอง อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงจะย่างเข้าวันใหม่ วันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สารถีสามล้อวัยดึก กำลังพาผู้โดยสารสาวใหญ่สองคน วิ่งไปตามถนนเมืองสมุทร ตำบลช้างม้อย เขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เธอทั้งสองคือนางดวงใจ และนางกัลยาณี พัฒนกิติกูล ผู้เป็นพี่สาว ทั้งคู่กำลังเดินทางกลับบ้านพัก หลังปิดร้านขายเสื้อผ้าที่ตลาดวโรรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดึกดื่นขณะนี้ ไม่มีใครอยากออกมาสู่อากาศยามดึกเป็นแน่ สังเกตได้จากผู้คนที่อาศัยอยู่สองข้างทาง พากันนอนหลับไหลกันสิ้น ตาเฒ่าอ้าย อินสุชิน นำรถผู้โดยสารมาจนกระทั่งเกือบถึงพุ่มไม้ข้างทางเข้าบ้านอยู่แล้ว ในช่วงวินาทีนั้นเอง เป็นเวลาเดียวกับที่ชายหนุ่มผู้หนึ่ง ได้วิ่งปราดมายืนอยู่บนถนน ประกายแวววาวของวัตถุที่อยู่ในมือของชายลึกลับ บอกแก่ตาเฒ่าอ้ายว่า นั่นมันคือปืนชัดๆ เปรี้ยง กระสุนนัดแรกระเบิดก้อง ทำลายความเงียบยามรัตติกาลให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ลุงลุง รีบไปเร็ว เร็ว นางดวงใจกล่าวด้วยน้ำเสียงอันตื่นกลัว สารถีเฒ่า ออกแรงนำสามล้อทะยานไปข้างหน้า เปรี้ยง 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 เสียงปืนดังตามไล่หลัง พุ่งเข้าหาเป้าอย่างแม่นยำ ตาเฒ่าวัยห้าสิบปีถึงกับร่วงพลอย ตกจากอานรถตายคาที่ นางกัลยาณีได้รับบาดเจ็บเพียงเท่านั้น ส่วนนางดวงใจเดชบุญปลอดภัย นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และทำไมจึงเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น มือปืนต้องการชีวิตของนายอ้ายนะหรือ เป็นไปไม่ได้ หรือว่ามือปืนต้องการชีวิตของสองสี่พี่น้อง คดีดังกล่าว เป็นที่สนใจของบรรดานายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพลตำรวจตรีวิชัย วิชัยธนพัฒน์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม จึงออกคำสั่งเร่งให้จับสืบมือปืน และผู้บงการให้ได้โดยรีบด่วน ในขณะเดียวกัน ทางด้านเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบคือ พันตำรวจตรีชนิน แจ้งกระจ่าง สารวัตรสอบสวน ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ประการใด พยายามสืบจนกระทั่งได้ข่าวว่า ผู้บงการรายนี้เป็นใคร แต่กระนั้นทางเจ้าหน้าที่ยังมีหลักฐานไม่เพียงพอ จึงไม่สามารถดำเนินการแต่อย่างใดได้ จนกระทั่งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา บริเวณตลาดเมืองใหม่ เขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ขณะที่นางมารยาท พัฒนกิติกูล พี่สาวคนโตของนางกัลยาณีและนางดวงใจ กำลังชุลมุนอยู่กับการเก็บร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นั้น พลันได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาภายในร้าน เจ๊เล็กน้ำชามหนึ่ง งอกไม่ใส่ ได้จะได้โชคดีที่ยังพอมีเส้นเหลืออยู่พอดี นางมารยาทจึงหันมาทำก๋วยเตี๋ยว พริบตานั้นเองชายคนดังกล่าวจึงกระตุกปืนในถุงกระดาษจ้องใส่ร่างของนางมารยาททันที เปรี้ยงกระสุนแหวกอากาศทะลวงเข้าบริเวณศีรษะของนางมารยาทเต็มแรงไม่มีโอกาสให้นางมารยาทได้ร้องสักนิดเดียว ในขณะที่เหตุการณ์กำลังชุลมุนอยู่นั้น ชายลึกลับผู้นั้น จึงถือโอกาสวิ่งไปซ้อนรถจักรยานยนต์ที่ติดเครื่องรออยู่ก่อนแล้วทางด้านหลังตลาดหลบหนีไป ย้อนกลับมาหานางกัลยาณีอีกครั้งหลังเกิดเหตุแม่ค้าที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นช่วยกันนำร่างอันโชกเลือดส่งโรงพยาบาลมหาราชคณะแพทย์สามารถช่วยชีวิตได้ทันทำให้นางกัลยาณีรอดตายราวปาฏิหาริย์ เมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกับครอบครัวพัฒนกิติกุลเป็นหนสองมันย่อมไม่ใช่เรื่องธรรมดาสามัญทั่วไปเป็นแน่แท้ ทางด้านพลตำรวจตรีวิชัยวิชัยธนพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม และพลตำรวจตรีสุพันธ์ปองทองผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามซึ่งติดตามคดีดังกล่าวมาโดยตลอด และได้สืบทราบว่า หนึ่งในมือปืนรายนี้คือนายสมชายหรือยิ้มเปลี่ยนสมัยเมื่อทราบดังกล่าวแล้วกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เดินทางเข้าทำการจับกุมนายสมชาย ที่บ้านไม่มีเลขที่ซอยวัดแขกตำบลช้างเผือกเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้โดยละม่อมจากการสอบสวนในเวลาต่อมา นายสมชายให้การรับสารภาพว่า เป็นผู้ยิงนางมารยาทจริงโดยมีนายคล่องหรือยาวแก้วเอี้ยนเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์พาหลบหนี ทั้งนี้ได้รับการว่าจ้างจากนางฟองจันทร์หรือจันแห้งเสสารแม่เล้าเอเย่นขาสาวที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายและจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ในเวลาต่อมาทราบว่า นอกจากนายสมชายหรือยิ้มเปลี่ยนสมัยแล้วยังมีนายบวรหรืออันนบบุรณวันและนายคล่องหรือยาวแก้วเอี้ยนร่วมลงมือในครั้งนี้ด้วยวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลาประมาณ เก้านาฬิกา กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ทำการเข้าจับกุมนายบวรหรืออันนบบุรณวันอายุ ยี่สิบเก้า ปีขณะกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่ร้านแผงลอย ตลาดประตูเชียงใหม่ซึ่งนายบวรให้การรับสารภาพเช่นเดียวกัน หลังจากนั้น พลตำรวจตรีวิชัยวิชัยธนพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามพลตำรวจตรีไกรสุขสินสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพันตำรวจเอกสนามคงเมืองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พันตำรวจเอกพจนาถเสวตาใสผู้กำกับการฝ่ายสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามพันตำรวจโทสุวัฒน์เกลืองไกลสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเชียงใหม่และพันตำรวจตรีชนินแจ้งกระจ่างสารวัตรสอบสวนรวมทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งพร้อมด้วยนายสมชายเปลี่ยนสมัย และนายบวร บุรณวรรณสองผู้ต้องหาเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยบินตำรวจตระเวนชายแดนค่ายดารารัศมีอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปชี้ตัวและจับกุมตัวนายคล่องหรือยาวแก้วเอี้ยนมือปืนที่เหลืออยู่ และนางฟองจันทร์หรือจันแห้งสาวผู้บงการโดยขอความร่วมมือจากพันตำรวจโทสัญญาเพียรสมภารสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ในที่สุดกำลังเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวสามารถทำการจับกุมตัวในคล่องหรือยาวแก้วเอี้ยนได้ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหมู่หกตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายขณะกำลังนอนพักผ่อนอยู่ภายในบ้านนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ยังพบรถจักรยานยนต์ซูซูกิสีแดงหมายเลขทะเบียน ศูนย์สองสามสามหนึ่ง เชียงใหม่ ซึ่งใช้เป็นพาหนะในการหลบหนี จากการสอบสวนในขั้นต้น นายคล่องได้ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนขับรถพามือปืนทั้งสองไปยิงนางมารยาทและนางกัลยาณีโดยนายคล่องกล่าวว่าได้รับว่าจ้างจากนางฟองจันทร์เช่นกัน จากหลักฐานทั้งหมดเป็นที่แน่ชัดว่านางฟองจันทร์หรือจันแห้งเป็นผู้บงการฆ่าทั้งสองคดีดังนั้นในเวลาต่อมากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเดิมได้เดินทางไปขอความร่วมมือกับพันตำรวจโทวิโรจน์สาธุการสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ทำการบุกเข้าจับกุมตัวนางฟองจันทร์ได้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สี่สามทับหนึ่ง ถนนสถานพยาบาลหลังวัดเจ็ดยอดตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหามาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเชียงใหม่จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนางฟองจันทร์ได้ให้การปฏิเสธ ไม่รับรู้เรื่องใดๆทั้งสิ้นแต่จากหลักฐานที่รวบรวมมาได้ บวกกับคำยืนยันของนายสมชายเปลี่ยนสมัยนายบวรบุรณวรรณ และนายคล่องแก้วเอี้ยนเป็นที่แน่ชัดว่านางฟองจันทร์แม่เล้ารายใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายคือผู้บงการฆ่าทั้งสองคดีดังกล่าวข้างต้นอย่างไรก็ตามจากการสืบทราบถึงสาเหตุการตามล่าตามฆ่าในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่า ต้นตอของเรื่องอาจมาจากนายการุณหรือกวงบวรพินิจพงศ์อายุห้าสิบปี สามีของนางฟองจันทร์ซึ่งเกิดไปมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับนางดวงใจ พัฒนกิติกูลแม่ค้าขายเสื้อผ้าที่ตลาดวโรรสจนกระทั่งเรื่องดังกล่าว รู้ถึงหูของนางฟองจันทร์นางจึงพยายามกีดกันไม่ให้ทั้งคู่มีโอกาสพบปฏิปต่อกันแต่กระนั้นทั้งคู่จึงลักลอบพบกันอยู่เนืองๆจากสาเหตุดังกล่าวได้สร้างความขุ่นแค้นให้แก่แม่เล้าวัยสามสิบแปดปีเป็นอย่างมากถึงขนาดเคยติดต่อว่าจ้างมือปืนคือนายบวรบุรณวรรณนายคล่องและนายสมชายลอบสังหารนางดวงใจแต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นไปตามที่คิดผู้ที่ตกเป็นเหยื่อกลับเป็นนายอ้ายอินสุชินสารถีสามล้อนั่นเอง เรื่องดังกล่าวสร้างความแค้นให้กับนางฟองจันทร์มากเท่าทวีคูณแทนที่จะเลิกจองล้างจองผลาญนางฟองจันทร์กลับหาวิธีเล่นงานอีก กระทั่งวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สอ พันห้าร้อยยี่สิบเก้า นายสมชายหรือยิ้มเปลี่ยนสมัยนายคล่องแก้วเอี้ยนและนายบวรขันอาสาไปเล่นงานนางดวงใจอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้นางฟองจันทร์ได้ประกาศสิทธิ์ไว้ว่า ถ้ายิงนางดวงใจไม่ได้ก็ให้ยิงพี่สาวทั้งสองคนแทนและนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของนางมารยาทภายในตลาดวโรรสซึ่งนางมารยาทสามารถรอดตายได้อย่างหวุดหวิด หลังจากนั้นกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถสืบจับผู้บงการและจับกลุ่มมือปืนได้ทั้งแก๊งและแล้วชีวิตบนคราบน้ำกามของแม่เล้าชื่อดังก็ปิดฉากลงไม่มีใครสรรเสริญเยินยอตรงกันข้ามผู้คนกลับกลด่าให้ตกนรกหมกไหมแผ่นดินจะได้สูงขึ้นสักกระเบียดนิ้วก็ยังดี ครับนี่ก็คือเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในท้องที่สภ.เมืองเชียงใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ